หากท่านมีพื้นที่สวนอยู่ในพื้นที่โล่งกว้างแบบนี้ การปลูกต้นไม้ ที่มีลักษณะกิ่งก้านแผ่กว้างออกไป เพื่อเป็นไม้ป้องกันลมที่จะมาปะทะ สิ่งก่อสร้างที่อยู่ในพื้นที่โล่งแบบนี้ ไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยครับ เนื่องจาก มุมปะทะ กับกิ่งก้านสาขานั้นมีอยู่เยอะมากๆ ด้วยเหตุนี้การเลือกปลูกไม้ป้องกันลม หรือไม้ที่ทำหน้าที่เป็น windbreak ก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะช่วยลดปะทะลมแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูร้อนอย่างนี้ที่มีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อน ด้วยเหตุนี้เราไปรู้จักต้นไม้บางประเภทครับที่ทำหน้าที่ในการป้องกัน ลมแรงหรือลดแรงปะทะของลมลงที่เราเรียกว่า windbreak กับมือเย็นสตูดิโอตอนนี้ครับ การปลูกต้นไม้บังลมหรือ Windbreak Tree ก็คือกลยุทธ์อย่างหนึ่งในการที่เราใช้ต้นไม้ปลูกเป็นแถวเป็นแนวเพื่อป้องกันลมแรงที่มาปะทะกับตัวอาคาร บ้านเรือน สิ่งก่อสร้างอื่นๆ รวมไปถึงพื้นที่ในการปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ ที่ อาจจะได้รับลมแรงและทำให้เกิดความเสียหายนั่นเอง ซึ่งในการทำพื้นที่ windbreak หรือไม้บังลมนั้น ก็สามารถจะใช้ต้นไม้ได้หลากหลายชนิดเลย โดยไล่ระดับไปตั้งแต่ไม้พุ่ม ไม้พุ่มสูง ไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดสูง อย่างไรก็ตามไม้ยืนต้นบางชนิด หรือต้นไม้บางชนิดนั้น ก็มีข้อด้อยในการปะทะกับลมแรงมากๆ เพราะว่ามุมปะทะที่เข้ากระทำของลมนั้นมีพื้นที่กว้างประกอบกับต้นไม้บางชนิดเองก็มีเนื้อไม้เปราะบางด้วย การเข้าปะทะโดยลมแรงก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายของกิ่ง แล้วก็นำมาสู่การหลุดร่วงลงไปสร้างความเสียหายให้กับสิ่งก่อสร้างที่เราต้องการป้องกันลมแรงนั้นด้วย อย่างไรก็ตามในพื้นที่ของการปะทะลมแรงนั้น ความสูงของพืชพันธุ์เองก็มีส่วนช่วยรองรับปะทะลมแรงในพื้นที่ที่อยู่ถัดไปจากแนวปะทะนั้นได้มากด้วย กล่าวคือถ้ายิ่งมีความสูงของพืชพันธุ์ได้อยู่สูงขึ้นไป แนวปะทะของลมก็จะเลยสิ่งก่อสร้างที่เราต้องการให้เกิดการป้องกันลมแรงไปได้มากอย่างภาพที่ปรากฏนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ายิ่งตัวพืชพันธุ์นั้นมีความสูงมากขึ้นเท่าใด ก็จะยิ่งทำให้แนวปะทะของลมที่กระทำต่อตัวสิ่งก่อสร้าง ก็กระทำได้น้อยลงนั่นเอง ด้วยเหตุนี้การเลือกพืชพันธุ์ก็จึงมีผลมากๆ พื้นที่โล่งกว้างแบบนี้แหละครับ ถ้าหากเราต้องการใช้ต้นไม้ที่ลดความแรงของลมในการปะทะเข้าสู่พื้นที่ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ เราก็สามารถจะใช้ เจ้าสนปฏิพัทธ์ในการปลูกเพื่อป้องกันลมแรงที่เข้ามาปะทะจากพื้นที่ทางด้านซ้าย หรือแม้กระทั่งลมแรงที่มาจากทางด้านขวา ก็สามารถทำได้ดีเลย ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่านี่แหละครับ สนปฏิพัทธ์เป็นต้นไม้เรือนยอดรูปทรงกรวยแคบ เรือนยอดแบบนี้ก็ทำให้มุมปะทะของลมที่ปะทะกับตัวต้นเขานั้นก็มีน้อย ประกอบกับกิ่งเขาก็เหนียวพอสมควรเลยนะครับ เมื่อต้นนั้นสูงชะลูดขึ้นไปแบบนี้ มีกิ่งเหนียว มีมุมปะทะของลมน้อย ก็ทำให้เมื่อยามลมแรงปะทะเข้ามานั้น สิ่งที่เขาทำได้ก็คือจะโน้มหรือลู่ไปกับลมแรงที่เข้ามาปะทะ จากที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เจ้าสนปริพัทธ์ กอนี้แล้วก็ทางด้านขวาด้วยเนี่ย ก็เป็นสนปริพัทธ์ที่มีอายุยืนยาวเลย เราจะสังเกตได้ว่ายอดไม่มีหักเลยเนี่ยแสดงว่าเป็นต้นไม้ที่มีอายุมาอย่างยาวนานเลย และนอกจากนี้ก็แสดงว่าเขาไม่เคยหักโค่นล้มลงไปก่อนหน้านี้ ทั้งๆที่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยครับ ก็อยู่ในพื้นที่ของภาคอีสาน ซึ่งโดยปกติแล้วก็มีประวัติการเข้าสร้างความเสียหายจากพายุฤดูร้อนนะครับ ที่นี่ก็คือสนามกอล์ฟเขื่อนอุบลรัตน์เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะครับ มีพายุฤดูร้อนก็เข้าในพื้นที่ของขอนแก่นด้วย เขาก็สามารถจะอยู่ได้ เราไปดูการแตกกิ่งก้านสาขาของไม้ที่ทำหน้าที่ป้องกันลมแรงนะครับ เราก็จะพบว่าเขาจะไม่แตกกิ่งก้านสาขาออกไปไกลจากตัวเองนี่นะครับ แล้วก็จะมีแนวโน้มที่ลูกขึ้นห่างจากตัวทรงพุ่ม ห่างจากตัวลำต้นของเขาไม่มากนัก ก็ทำให้มุมปะทะที่ลมจะปะทะกับตัวเขาเนี่ย ประกอบกับเจ้าสนปริพัทธ์นี่นะครับ ก็มีขนาดใบที่เล็กมากๆ ยามโดนลมแรงเนี่ยครับ มันก็จะลู่ไปแบบนี้นะครับ ก็ทำให้มุมปะทะที่มีกับลมนั้น ก็ลดความรุนแรงลงได้มากๆเลย นี่จึงเป็นคำตอบครับ ทั้งทรงต้นที่เป็นยอดเดียว ทั้งกิ่งก้านสาขาที่ไม่แผ่กว้างออกไปเยอะ แล้วก็รวมไปถึงตัวพุ่มใบก็รูปใบก็มีขนาดเล็กมากๆ ก็ลูบไปตามลมได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าหากเลือกไม้ที่ต้องการ windbreak ก็ต้องมีสนปริพัทธ์อยู่ในนั้นด้วยครับ การปลูกต้นไม้ windbreak เนี่ยควรจะปลูกสับหว่างไว้เป็นดีที่สุดนะครับ อย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ปลายไม้ผมชี้อยู่นี่นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับสลับสับหว่างแบบนี้ จะทำให้เกิดการป้องกันลมที่เข้ามาปะทะได้ดีมาก ประกอบกับต้นไม้เหล่านี้ก็มีกิ่งเหนียว แต่ว่าอ่อนลู่ลมไปนะครับ ก็ช่วยลดความเร็วลมที่มาปะทะกับพื้นที่ของเราได้ไม่มากก็น้อยเลยครับ เป็นต้นไม้ windbreak ที่เหมาะสม แต่อย่าลืมว่าจะต้องปลูกในลักษณะนี้ครับ ปลูกสลับสับหว่างกันไปเรื่อยๆ นอกจากจะทำให้ป้องกันลมได้ดีแล้วเนี่ย ในแง่ของ ทัศนภาพ ที่มองปะทะเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นแนวสีเขียวตลอดแนวเลย ใช้วิธีการปลูกแบบนี้นะครับ ก็คือสลับสับหว่างกันไปเรื่อยๆ ในระยะที่เราเห็นอยู่นี้ก็ห่างกันประมาณ สอง เมตรถึงสองเมตรห้าสิบนะครับ ก็คือระหว่างต้นเนี่ย ไปถึงอีกต้นหนึ่งในแถวเดียวกันนะครับ ก็ประมาณ สอง เมตรถึงสองเมตรห้าสิบ แล้วก็ในระหว่างแถวเราก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับ สองเมตรห้าสิบเหมือนกัน แต่ถ้าเราวัดจากต้นนี้ไปนะครับ ไปถึงต้นนี้ที่อยู่แถวหนึ่งก็ประมาณสักหนึ่งเมตรยี่สิบห้าหรือหนึ่งเมตรห้าสิบเซน ข้อเสียอย่างหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงมากๆเลยนะครับสำหรับการปลูกเจ้าสนบริพัตรเพื่อป้องกันลมก็คือ ตัวเขาเองนั้นเป็นไม้ไม่ผลัดใบก็จริง แต่มีการ ทิ้งใบแบบนี้ครับ ลงจำนวนเยอะมากๆ ประกอบกับพอต้นสูงขึ้นไปแล้ว ก็จะบังแสงแดดพอสมควรเลย เราก็จะพบว่าเนี่ยครับ สนามหญ้าที่อยู่ด้านถัดไปตรงนู้นเนี่ยก็ จะขึ้นเขียวขจีดีเลย เพราะหญ้านั้นเป็นต้นไม้ที่ ต้องการแสงแดดสูงเลย แต่พอในส่วนนี้เราก็จะเห็นลักษณะของอาการใบหญ้าที่ ยืดขึ้นประกอบกับถ้าเราไม่เก็บกวาดนี่นะครับ สุดท้ายแล้วก็จะทำให้หญ้าในพื้นที่ส่วนนี้ก็ไม่สวยงามเลย ลดความสวยงามลงไปเยอะเลย เพราะว่าเจ้าใบต่างๆเหล่านี้ก็ขึ้นปกคลุมทำให้พืชเหล่านี้ยิ่งสังเคราะห์แสงได้น้อยลงนั่นเองนะครับ มีข้อดีก็จริง แต่ก็มีข้อด้อยในเรื่องของการลดพื้นที่แสง แล้วก็ทิ้งใบแบบนี้ให้เป็นปัญหากับตัวสนามเช่นเดียวกันนะครับ เอฟเฟกต์อย่างหนึ่งของการปลูกไม้ windbreak หรือไม้ป้องกันลมแรงนะครับ เราจะได้อุโมงค์แบบนี้ ถ้าในกรณีที่เราปลูกสองแถว แล้วก็มีความกว้างพอสมควรนี่ครับ เราจะเห็นยอดไม้ในลักษณะนี้ สวยงามอย่างยิ่งเลยครับ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นไม้ป้องกันลมแรงไปพร้อมๆกันด้วย ได้ประโยชน์หลายอย่างเลยครับ ดูร่องรอยครับ ต้นนี้ แถวนี้นี่อยู่มานาน แล้วก็มีอายุเยอะมากๆเลยนะครับ เราก็จะเห็นกิ่งก้านสาขาที่แผ่ขึ้นไป แล้วเราก็จะเห็นลักษณะพุ่มที่ไม่แตะกันดีนักนะครับ ก็ทำให้ได้เห็นสเปซ หรือพื้นที่ว่างที่มีลักษณะแปลกตาไปจากการใช้ต้นไม้ที่มีทรงพุ่มแผ่กว้าง ก็เป็น character อย่างหนึ่งเลยที่เราได้มาจาก การปลูกไม้ป้องกันลมแรงในลักษณะนี้นะครับ พื้นที่นี้ก็ห่างประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับ ระหว่างแถวเนี่ยก็ได้ space แบบนี้ครับ ต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่เหมาะกับการเป็น windbreak หรือลดความเร็วลมแรงลงเนี่ยนะครับ ต้นนั้นก็คือเจ้าอโศกอินเดีย ทางนี้ก็เป็นต้นไม้เรือนยอดรูปทรงกรวยแคบเหมือนกัน แล้วก็เมื่อเขาปะทะลมแรงเนี่ย ก็จะมีกิ่งที่เหนียวแล้วก็ ลู่ไปตามแรงลม ก็ทำให้ลดความเร็วลมที่มาปะทะกับตัวทรงพุ่มเขาได้ลงนั่นเอง และอย่าลืมนะครับว่าถ้าหากท่านต้องการไม้ป้องกันลมแรง เจ้าสนปริพัฒน์แล้วก็รวมไปถึงอโศกอินเดียเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ ควรจะนึกถึงเพื่อทำหน้าที่ป้องกันลมแรง หรือทำหน้าที่เป็น windbreak ให้กับพื้นที่สวนของเรา หรือพื้นที่บ้านสวนของเรานั่นเองนะครับ และปัจจุบันราคาก็ไม่แพงนะครับ เริ่มปลูกจากต้นไม้ในขนาดเล็กๆได้ อาศัยระยะเวลาไม่นานนะครับ สัก สี่ห้า ปีก็สามารถจะทำหน้าที่ของการเป็นไม้ป้องกันลมแรงได้แล้ว ลองไปหาแล้วก็เลือกซื้อเลือกหามาปลูกกันในบ้านเรือนนะครับ และอย่าลืมว่าถ้าหากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลง อย่าลืมนึกถึงชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคและแมลง ศัตรูพืชต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีให้เป็นอันตรายต่อตัวเราลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็ระบบนิเวศของเรานะครับ พยายามหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีให้ได้มากที่สุด หากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย และนอกจากนี้ท่านสามารถจะแอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรง ส่งเร็วด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าหากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ ยังมีข้อมูลต้นไม้อีกหลายต้นที่ยังยังไม่ได้ปลูก ยังไม่ได้หามาไว้ในบ้านเรือน แล้วก็กดติดตามมือเย็นไว้นะครับ และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ แอปพลายเคมประเทศไทย แล้วก็ไม้ที่ทำหน้าที่ป้องกันลม ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ